Coucou Bonjour à tous สวัสดีค่ะ อาหารมื้อนี้หน้าตาคุ้นๆกันไหมคะ มันก็คือไข่ตุ๋นบ้านเรานั่นเอง แต่ว่าใช้ผักโขมทำนะคะ แล้วก็ตัดรูปแบบเป็นฟอร์มออกมาเป็นเหมือนขนมเค้กเนาะ ก็แบบน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ส่วนผสมก็มีหอมแดงค่ะ มีกระเทียมนะคะ ไข่ไก่ ไข่แบบไหนก็ได้นะ แล้วก็พิเศษคือซอสเทริยากิ มีน้ำมันงา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ทำไม่ยากค่ะ ทำไม่ยาก ใส่พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะ หรือพริกไทยธรรมดาก็ได้เนาะ ตอกไข่ลงไป 1 ฟอง 2 ฟอง เอ๊ะ ทำกี่ฟองดีนะ 3 ฟอง ทำเยอะทำน้อยก็แล้วแต่ว่าอยู่ที่ทานกันกี่คนนะคะ เราตีไข่แล้วเราก็มีมาปอกหอมแดงค่ะ ปอกกระเทียมเสร็จแล้วไปล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นสับจุ๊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 บ หั่นละเอียดน้อยละเอียดมากก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้เป็นผักโขมที่เอามาปั่นเอามาบดเอาแล้วก็มาต้มเคี่ยวจนมันเหลือแค่เท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็กรองเอาน้ำออกแต่อย่าเอาน้ำใส่ลงไปในไข่นะ จริงๆมันก็ใส่ลงไปได้แต่ว่ากลัวแบบไข่มันจะเละไงเวลาเราตุ๋นน่ะ ไม่ได้บอกปริมาณของผักโขมที่แน่นอนเพราะว่าใส่มากใส่น้อยมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ พอเราใส่ผักโขมแล้วก็เอาซอสเทริยากิมาใส่หรือถ้าเราไม่มีเราใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้นะ หรือใส่ซอสแบบว่าซอสอะไรอะคิโคแมนหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้แต่ใส่ซอสตัวนี้ลงไปอร่อย บ้านนี้คือมีซอสอะไรคือมาลองมั่วหมดอะ <laughs> มันก็อร่อยมันใช้ได้อะก็เลยแบบมาให้เพื่อนๆดูใส่พริกไทยลงไปเสร็จแล้วก็คนคนคนค่ะ แล้วอย่าลืมว่าเทคนิคการทำไข่ตุ๋นเนี่ย การที่จะมีเทคนิคทำให้ไข่มันขึ้นฟูเราเหมือนกับเราเวลาทำเค้กก็ต้องใส่ผงฟูนะ เราก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ภาชนะเราก็มาล้างให้สะอาดให้สะเด็ดน้ำเช็ดให้แห้งแล้วเราทาน้ำมันเป็นน้ำมันพืชน้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรก็ได้ ทาทั่วภาชนะเพราะว่ากันที่ว่าเวลาไข่สุกแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ติดตัวภาชนะมันจะได้แบบเอาออกมาได้ง่ายนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย จากนั้นเราก็ไปใส่หม้อนึ่งร้อนๆ นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็เปิดฝา เราอย่าเพิ่งแบบว่าเปิดฝาทันทีนะ เราปิดฝาไว้ก่อน พอรอมันสักพักหนึ่งให้มันเย็นแล้วเนี่ย เราค่อยออกมาตัดนะคะ เราแงะๆๆด้านข้าง เพราะว่าการที่ว่า เวลาเราตัดออกมาเป็นชิ้นๆเนี่ย มันจะได้ออกมาได้เป็นชิ้นที่สวยงาม แล้วก็ไม่เละด้วยนะคะ จะผ่าออกมาเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แบบไหนก็แล้วแต่ความชอบเนาะ น้ำยังมีเละปลายๆหน่อยต้องระวัง เสร็จแล้ว ออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้คือมันดูน่ากินกระเทียมหอมแดงที่ใส่ลงไปคือมันนิ่มมันนุ่มมันแบบมันกลมกล่อมกับตัวซอสเทริยากิมันบอกไม่ถูกแล้วมีความเผ็ดของพริกไทยดำนะคะ เวลาเรายกเสิร์ฟเนี่ยเราก็ใส่ทานกับข้าวสวยทานกับฝรั่งเขาทานขนมปังก็ได้นะคะ ทานกับสปาเกตตี้ทานได้ทุกอย่างหรือทานเปล่าๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วตันตันแล้วลองชิมหน่อย ลองไปทำกันดูนะคะ Bon appétit บ๊ายบาย เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย